พร้อมบู๊ไม่กลัวใคร ซุปเปอร์เล็กมั่นใจบุกสยบ ยูกิ จอดคาบ้าน ซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กมวยไทย แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ และผู้ท้าชิงอันดับ 5 ของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ จากบุรีรัมย์แสดงความมั่นใจว่าจะสามารถบุกไปเอาชนะ ยูกิโยซะ คู่ชก super star ชาวญี่ปุ่นได้ในการสู้กันภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทในศึกใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ ONE 173 ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 16 พ.ย. 68 ณ สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเริ่มเวลา 11 นาฬิกา แม้ยูกิจะสร้างความหวาดหวั่นไปทั่ววงการจากสไตล์การเดินสาดแข้งไม่ยั้งแต่ซุปเปอร์เล็กที่ขึ้นชื่อเรื่องสมองมวยไม่เป็นสองรองใครขอการันตีไม่มีปัญหาในการชกกับมวยทรงนี้พร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าจะสามารถบุกไปคว้าชัยที่สนามอาริอาเกะอารีนาได้อีกครั้งหลังในอดีตเคยบินมาป้องกันเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทที่สนามแห่งนี้ด้วยการเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ทาเครเซกาวะซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมบาชิเลอุซึยิม เวสลีเอส ของยูกิ ในศึก ONE 165 เมื่อเดือนม.ค. 67 ผมไม่ใช่มวยหน้าเดียวที่จะมีแค่เตะขาต่อยหมัดเกมวันนั้นผมอาจไม่เลือกไปแลกตรงๆแต่จะเล่นเกมให้ยูกิหงุดหงิดแทนเพราะผมมีแผนของผมอยู่แล้วผมรู้ว่าแนวทางของเขาว่าจะเตะในรูปแบบไหนผมอาจจะไม่ถึกเท่าเขาแต่ผมมีลูกแก้มีลูกเหลี่ยมบนเวทีที่จะทำให้เขาหัวเสียจนชกผิดแผนไปเองผมชอบมวยสไตล์เดินเข้าหาและเชื่อว่าไฟนี้ผมผ่านได้ถ้ารักษาระยะและกดดันได้ตามแผนยูกิอาจเป็น super star ของญี่ปุ่นรายที่ 2 ที่แพ้ผมในบ้านเกิดและไม่แน่อาจจบด้วยน็อกก็ได้ครับในส่วนของลูก calf kick หมายถึงการเตะเจาะยางบริเวณน่องซึ่งเป็นอาวุธเด็ดของยูกินั้นซุปเปอร์เล็กก็ได้เตรียมลูกแก้ไว้พร้อมแล้วอีกทั้งยังพร้อมโชว์ไม้ตายตามแบบฉบับเครื่องจักรนักเตะเพื่อตอบโต้กลับแบบถึงพริกถึงขิงเช่นกัน calf kick เป็นลูกที่ผมเคยโดนหลายครั้งสมัยขึ้นชกที่ญี่ปุ่นถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บครับแต่ทั้งหมดขึ้นกับแผนการของผมในวันนั้นว่าจะจัดการอย่างไรหลายคนแนะนำให้ผมซ้อม calf kick แบบญี่ปุ่นแต่นั่นไม่ใช่สไตล์ของผมเพราะผมมีรูปแบบการเตะเป็นของตัวเองเช่นเดียวกับที่ยูกิก็มีเทคนิคเฉพาะของเขาเกมนี้จะไม่ได้มีแค่การเตะขาเพราะผมเตรียมแผนไว้พร้อมและคาดว่าคู่ชกก็มีทีเด็ดของเขาเช่นกันถ้าเขาเตะมาผมก็พร้อมตอบโต้กลับทันทีครับศึก ONE 173 วันอาทิตย์ที่ 16 พ.ย. 68 เริ่มเวลา 11 นาฬิการับชมสดในรูปแบบ Pay Per View PPV เท่านั้นโดยแฟนกีฬาที่รับชมในประเทศไทยสามารถซื้อ PPV ในราคาสุดคุ้มเพียง 250 บาทไม่รวมค่าบริการและภาษีทางเว็บไซต์ live1.com และรับส่วนลด 10% ช่วง Early Bird เพียงกรอกโค้ด 173 Early ในขั้นตอนการชำระเงินตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พ.ย. 68 เวลา 10 นาฬิกาสำหรับแฟนกีฬาที่สนใจเข้าชมในสนามที่ประเทศญี่ปุ่นสามารถซื้อบัตรผ่านทาง onefc.com/one173/